สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระคติธรรม เนื่องในวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ดิถีวิสาขบูชา คล้ายดิถีประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ควรที่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้พร้อมเพรียงกันบำเพ็ญบุญญกิริยา กระทำสักการบูชาพระรัตนตรัยเป็นกรณีพิเศษ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงถึงพร้อมด้วยพระบริสุทธิคุณ ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง และทรงถึงพร้อมด้วยพระมหากรุณาคุณ สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้บรรลุถึงสุขประโยชน์ ตามควรแก่ธรรมานุธรรมปฏิบัติได้ ทั้งนี้ก็ด้วยพระปัญญาคุณ จึงควรที่สาธุชนทั้งหลาย จักได้มุ่งมั่นเจริญไตรสิกขา ตามรอยพระบาทของพระบรมศาสดา เพื่อความสมบูรณ์พร้อมด้วย ศีลสมาธิปัญญา บนวิถีแห่งอริยมรรค ขอจงอย่าประมาทมัวเมา เผลอปล่อยเวลาในชีวิต ให้ล่วงผ่านไป เปล่าดาย โดยปราศจากอบรมเจริญไตรสิกขา หากแต่ควรตระหนักไว้เสมอว่า ชีวิตมนุษย์ เป็นของน้อย มรณะภัย อาจมาถึงได้ทุกขณะ ไม่จำกัดเฉพาะแต่เมื่อถึงวัยแก่เฒ่า แต่เท่านั้น ถ้าปล่อยขณะ ให้ผ่านไปโดยปราศจากศีลสมาธิและปัญญา ชีวิตนี้ก็นับว่า ไร้ค่าน่าเสียดาย เพราะฉะนั้น การระลึกถึง ความตาย หรือการเจริญมรณสติ จึงนับเป็นมงคล เป็นเหตุนำมา ซึ่งความเจริญ มิใช่ เรื่องน่าหดหู่เศร้าหมอง หากแต่เป็นเครื่องช่วยระงับความโลภ ความโกรธ และความหลงให้สงบลง ทั้งยังช่วย ปลุกเร้าจิตใจ ให้เบิกบานหาญกล้า ที่จะบำเพ็ญคุณความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อบุคคล รู้จักปล่อยวางการยึดถือสิ่งทั้งปวงว่า เป็นตัวเราเป็นของเรา บุคคลนั้น ย่อมประสบสันติในใจตนเอง และย่อมแผ่ขยายอานุภาพ ไปเกื้อกูลสันติภาพ ในครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติต่อไป ดิถีวิสาขบูชาปีนี้ จึงขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ตั้งปณิธานให้แน่วแน่ ในอันที่จะพัฒนาตนเอง ตามหลัก ไตรสิกขา ให้ได้ชื่อว่า เป็นผู้ไม่ประมาท เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเปิดโอกาส ให้สันติสุขที่แท้จริง มาสถิตในจิตใจตน และสังคม สมด้วยพระพุทธานุสาสนีที่ว่า กาลทั้งหลาย ย่อมล่วงไป ราตรีทั้งหลาย ย่อมผ่านไป ชั้นแห่งวัย ย่อมละลำดับไป บุคคล เมื่อเห็นภัยนี้ ในมรณะ ก็พึงละอามิสในโลกเสีย มุ่งสันติเถิด จิรังติฏฐตุสัทธัมโม ธัมเมโหนตุสคารวา ขอพระสัทธรรม จงดำรงคงมั่นอยู่ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความเคารพในพระธรรมนั้น เทอญ